นะนำเครื่องมือต่างๆในบัญชีธุรกิจของ TikTok นะครับ บัญชียิงโฆษณาแบบธุรกิจ ภาพรวมมีอะไรบ้างนะ ภาพรวมก็คือ ตรงนี้ก็จะแสดงข้อมูลบัญชีต่างๆที่อยู่ภายใต้ธุรกิจนะครับ ผู้ใช้สมาชิกก็คือเราจะดึงใครเข้ามาอยู่บัญชีนี้บ้าง ถ้าเปรียบเทียบบัญชีธุรกิจเนี่ยก็คือ1บริษัท บริษัทเนี่ยมีกี่คนที่อยู่ภายใต้บริษัท เราก็เพิ่มมานะครับ เพิ่มบัญชีมา เพิ่มเป็นใคร เป็นผู้ดูแลไหม หรือว่าเป็นพนักงานทั่วไป เครื่องมืออื่นๆ บัญชีโฆษณา ที่เพิ่มมา สมมุติว่าเมื่อกี้เราเพิ่มมาเนาะ ตรงมันสมาชิกเนี่ยเราเพิ่มมา5คน แล้ว5คนนั้นอ่ะ ใครบ้างที่เป็นคนยิงโฆษณา เราก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ นี่ ผู้ชมหมายถึงอะไรผู้ชม ผู้ชมก็คือขนาดของกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ใครบ้างที่มีสิทธิ์ใช้กลุ่มเป้าหมายนี้ เราสามารถแชร์ให้คนที่มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับ ก็คือใช้กลุ่มเป้าหมายเพื่อที่จะไปยิงโฆษณาหากลุ่มเป้าหมายนี้ทำได้ บัญชี TikTok บัญชี TikTok ก็คือขอสิทธิ์การเข้าถึง เราอาจจะดึงคนอื่นๆเข้ามามีส่วนร่วมในการยิงโฆษณาครั้งนี้ก็ได้ ก็คือขอสิทธิ์ไป การเงินสถานะการเงินของเราชำระด้วยตัวเอง ยอดคงเหลือในบัญชี นี่เพิ่มยอดคงเหลือด้านขวานะครับ ก็คือเป็นการเติมเงินเข้าไปเริ่มต้นที่ 400 บาท เสร็จทีนี้อีกปุ่มหนึ่งนะครับ จัดการวิธีการชำระเงิน ให้เรากดตรงนี้ เราสามารถเพิ่มบัตรเครดิตไว้เลย เพิ่มไว้ได้ตรงนี้นะ ก็คือกรอกข้อมูลรายละเอียดครบแล้วก็กดส่งได้เลย เลขหน้าบัตร ชื่อผู้ถือบัตร เลข CVV CVC ต่างๆ บันทึกการดำเนินการก็คือ report รายงานผลต่างๆ การตั้งค่าตรงนี้หมายถึงอะไรก็คือข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะครับ การยืนยันธุรกิจของเราเนี่ย เป็นใครข้อมูลติดต่อยังไงที่อยู่ชื่อบริษัทตรงกันไหมก็คือเราอาจจะมาดูมาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ อัปเดต ประมาณนี้อันนี้คือเครื่องมือต่างๆในบัญชีธุรกิจ